สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆที่เราทำประจำนั่นก็คือแหนมผัดไข่ครับแต่วันนี้เราจะเพิ่มความอร่อยโดยการใส่ถั่วลันเตาหวานเข้าไปนะครับก็จะมีความหวานกรอบอร่อยเพิ่มมากขึ้นครับ ตัวแหนมผัดไข่ก็จะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็เผ็ดนิดๆนะครับผัดกับไข่นุ่มๆแล้วเข้ากันอร่อยลงตัวมากๆครับเมนูนี้ทำครั้งหนึ่งก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องถูกใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นถั่วลันเตาหวานสองร้อยกรัมพริกชี้ฟ้าแดงเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันประมาณสองช้อนโต๊ะไข่ไก่วันนี้เราใช้ทั้งหมดห้าฟองแหนมหมูเพื่อนๆเลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยกรัมกระเทียมสับสองช้อนโต๊ะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็มาเตรียมเครื่องผัดแหนมกันก่อนนะครับอย่างแรกก็จะเป็นถั่วลันเตาหวานนะครับตัวถั่วลันเตาหวานเนี่ยเราจะต้องลอกเยื่อเหนียวๆออกด้วยนะครับลอกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับจากนั้นเราก็จะนำมาซอยให้เป็นเส้นๆแบบนี้ครับแต่ที่จะซอยเป็นเส้นบางๆแบบนี้เวลาเราไปผัดเนี่ยถั่วลันเตาก็จะได้สุกง่ายๆนะครับ นี่นะครับเราก็ซอยแบบนี้ไปจนหมดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับเราก็จะหั่นแฉลบให้เป็นเส้นแบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความเผ็ดมากกว่านี้นะครับก็ใช้เป็นพริกจินดาแดงก็ได้นะครับก็ได้สีสันสวยงามแล้วก็ได้ความเผ็ดเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นกระเทียมนะครับเราก็จะมาบุบให้แตกก่อนจากนั้นเราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ตัวกระเทียมก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแหนมหมูนะครับตัวแหนมหมูเนี่ย daddy ก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวเวลาเราไปผัดเนี่ยเราก็จะสับให้มันละเอียดได้ง่ายขึ้นครับ หรือใครจะใช้มือขยี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกครับ พอเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลงมือผัดกันเลยครับ daddy ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็เปิดไฟกลางๆครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยครับ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่แหนมลงไปผัดกับกระเทียมเลยครับ daddy จะผัดให้น้ำแหนมเนี่ยมันออกมาก่อนนะครับมันจะได้หอมแล้วก็อร่อยขึ้นครับ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยสับให้เป็นชิ้นเล็กๆไปด้วยเลยนะครับ พอน้ำแหนมเริ่มออกมาแล้วแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ย้ายแหนมมาไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทไข่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ขยี้ไข่แดงให้แตกนะครับ เราก็ปล่อยให้มันเซตตัวสักครู่หนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยตะล่อมจากขอบเนี่ยเข้ามาตรงกลางนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตัวไข่มันก็จะเป็นลิ่มสวยงามครับ พอเราตะล่อมไข่เข้ามาตรงกลางเรื่อยๆแบบนี้ตัวไข่มันก็จะเริ่มข้นขึ้นนะครับ เราก็นำแหนมเนี่ยไปคลุกกับไข่ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เขี่ยให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนไข่เนี่ยมันเริ่มสุกเลยครับ พอไข่สุกแล้วเราก็แหวกตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วลันเตาซอย แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงซอยลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ แล้วเราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆจนถั่วลันเตาเนี่ยสุกเลยนะครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วเราก็ชิมรสชาติได้เลยครับ ตัวแหนมแต่ละที่มันก็จะมีความเปรี้ยวความเค็มไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆก็ลองชิมรสชาติแล้วก็ปรุงได้ตามความชอบเลยครับ พอได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแหนมผัดไข่ใส่ถั่วลันเตาหวานครับ เมนูนี้เชื่อว่าหลายๆบ้านคงทำทานกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ตัวแหนมก็จะมีความเปรี้ยวความเค็มแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะครับ ผัดกับไข่นุ่มๆฟูๆอร่อยเข้ากันมากๆครับ แต่วันนี้เราจะเพิ่มความพิเศษโดยการใส่ถั่วลันเตาหวานเข้าไปนะครับ ก็จะได้ความกรุบกรอบหวานอร่อยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับทำให้เมนูแหนมผัดไข่ธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยอร่อยเพิ่มมากขึ้นเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ รายได้ที่เพื่อนๆสนับสนุนมาเราก็จะนำไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ